เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณทัพครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณทัพเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่ตัวเขาเองเพิ่งจะเริ่มทำงานได้ไม่นาน เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ แล้วก็กำลังตั้งตัวอยู่เลย แต่แล้ววันหนึ่งคุณแม่ของเขาที่ต่างจังหวัดก็โทรมาหา โดยที่น้ำเสียงของแม่เขาตอนนั้นดูร้อนรนผิดปกติ แม่เขาบอกครับว่าตอนนี้ย่าไม่สบายหนักมาก แต่ความจริงแล้วย่าเขาไม่สบายมาพักหนึ่งแล้วนะแต่ระยะหลังๆนี้อาการของย่าทรุดลงเยอะมากๆครับ แม่ก็เลยอยากให้คุณทัพกลับมาดูใจย่าก่อนจากไป โดยทันทีที่ตัวเขาได้ยินแบบนั้นใจเขาก็หล่นวูบเลย ต้องบอกแบบนี้ก่อน คือคุณทัพกับคุณย่าเขาสนิทกันมากนะครับ ย่าเขาเป็นคนเลี้ยงคุณทัพมาตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งคุณทัพโตเรียนจบแล้วก็ย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพ และด้วยภาระหน้าที่การทำงานเนี่ยแหละ ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้กลับไปหาย่าบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน และตอนระยะเวลาที่เกิดเรื่องนะครับคุณผู้ฟัง คุณทัพเขายังไม่มีรถส่วนตัวเป็นของตัวเองนะ การกลับบ้านแต่ละทีก็ลำบากมากๆ ต้องนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปลงที่ตัวอำเภอ แล้วก็ต้องนั่งรถสองแถวเอกชนต่อเข้าไปในหมู่บ้านอีกทีนึง แล้วไอ้รถสองแถวนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยนะครับ คือมีเพียงแค่ชั่วโมงละคันเท่านั้น ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าตำบลที่คุณทัพอยู่มันเป็นตำบลที่ไม่ได้ใหญ่มากด้วยครับ แล้วก็ออกห่างจากตัวอำเภอค่อนข้างไกลรถโดยสารมันก็เลยชั่วโมงละคัน หรือไม่ก็บางทีก็ควบรวมเลยก็มี 2 ชั่วโมงคันก็มีเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไอ้การเดินทางกลับบ้านในครั้งนั้น ถ้าเกิดตัวเขาเองพลาดรถรอบสุดท้าย คุณทัพก็ต้องกลับบ้านอีกทีนึงก็คือเช้าวันใหม่ คือมันด้วยยุคสมัยด้วยแหละครับ การเดินทางสมัยก่อนมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ โดยวันที่เดินทาง พอคุณทัพเขาลงจากรถทัวร์ ตัวเขาก็ต่อรถสองแถวเอกชนเข้าไปในหมู่บ้านตามปกติเวลาในตอนนั้นเขาจำได้ดีนะว่ามันเย็นมากแล้ว ฟ้าเริ่มมืด แถมเส้นทางระหว่างทางก็ดูเปลี่ยวสุดๆ สองข้างทางครับ แทบจะตลอดทางเลยมันเป็นป่าละเมาะ มีบ้านคนบ้างแต่ก็อยู่กระจัดกระจายริมทางกระจุยกระจายไปหมด ไม่ได้อยู่กันหนาแน่นเหมือนในชุมชน ซึ่งไอ้รถโดยสารคันที่คุณทัพเขานั่งก็วิ่งอยู่ไปได้ไม่นาน พอมันวิ่งจนได้ที่ จู่ๆเครื่องยนต์ของรถมันก็กระตุกแปลกๆ ก่อนที่รถจะดับลงไป คนขับรถในตอนนั้นเขาลองสตาร์ทรถใหม่หลายรอบแล้วนะครับ แต่มันก็เงียบสนิท ไม่มีวี่แววว่ารถจะติดเลย แล้วผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันตอนนั้นก็เริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่ก คุณทัพเองก็เช่นเดียวกัน เขาก็เริ่มใจคอไม่ดี เพราะว่าเส้นทางด้านหน้าเนี่ยมันยังอีกไกลพอสมควรเลยครับกว่าจะถึงหมู่บ้าน สุดท้ายแล้วคนขับเขาก็เลยตัดสินใจให้ทุกคนลงจากรถ แล้วเขาก็เปิดฝากระโปรงหน้ารถลงไปดูเครื่อง พยายามเช็คโน่นเช็คนี่อยู่นานและไม่ว่าจะสตาร์ทกี่รอบก็ยังดับเหมือนเดิม สตาร์ทไม่ติดเลย คือท่าทางมันเหมือนกับว่ารถมันจะไปต่อไม่ไหวจริงๆแล้วครับ ก่อนที่หลังจากนั้นคนขับรถเขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดโทรหาอู่ ซึ่งผู้โดยสารที่เหลือก็พากันถอนหายใจกันหมดบางคนก็เริ่มบ่นพึมพำเพราะจู่ๆตัวพวกเขาเองก็มาติดแงกอยู่กลางทางแบบนี้โดยที่บรรยากาศโดยรอบมันก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆด้วย ซึ่งพอตัวเขาเองรู้ครับว่ารถไปต่อไม่ได้แน่ๆ รวมถึงผู้โดยสารหลายคนด้วยนะแต่ละคนก็เริ่มแยกย้ายหาทางกันกลับเองบางคนก็โทรให้ญาติมารับหรือไม่ก็ให้เพื่อนมารับ บางคนก็เดินย้อนกลับไปหาท่ารถเลย ซึ่งคุณทัพเองในตอนนั้นก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเขาจะเอายังไงดี แต่ไม่นานนัก ตัวเขาเองก็ได้ยินป้าคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆป้าแกคุยโทรศัพท์ครับเหมือนกับว่าแกกำลังโทรหาคนรู้จักให้ขับรถมารับ คุณทัพไม่ได้เสียมารยาทฟังนะมันประจวบเหมาะกับว่ายืนอยู่ติดกันตัวเขาเองก็เลยได้ยินสิ่งที่ป้าแกคุยนั่นแหละปรากฏว่าบ้านของป้าแกอยู่ไม่ไกลจากคุณทัพเท่าไหร่ คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเลย ตัวเขาเองพอเห็นแบบนั้นก็เลยลองกล้าเสียมารยาทขอติดรถป้าแกกลับไป บอกป้าแกไปครับว่าเดี๋ยวพอถึงจุดใกล้ๆเดี๋ยวผมจะหารถต่อเองหรือไม่ก็เดี๋ยวถ้ามันใกล้บ้านมากจริงๆอะนะเดี๋ยวผมเดินกลับบ้านก็ได้ ซึ่งป้าคนนี้คุณทัพเองก็มารู้ภายหลังนะครับว่าป้าแกชื่อว่าป้าหญิง ซึ่งป้าหญิงแกดูภายนอกแกก็ดูเป็นคนใจดีนะอายุราวๆ50กว่าๆได้ โดยพอป้าแกรู้ว่าคุณทัพเป็นเด็กในหมู่บ้านเดียวกันกับป้า ป้าแกก็ให้ติดรถกลับบ้านไปด้วยโดยที่ไม่ได้ติดใจอะไร ในตอนนั้นครับตัวเขาเองกับป้าแกก็นั่งรอรถอยู่ข้างทางในระหว่างนั้นป้าแกก็คุยไปเรื่อยเปื่อยป้าเริ่มเล่าให้ฟังนะว่าตัวป้าเองก็ทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ 2-3 ปีจะได้กลับมาบ้านครั้งหนึ่งซึ่งตั้งแต่ป้าไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยป้าแกก็ก้มหน้าก้มตาหาเงินจนแทบไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านบ่อยนัก เวลามันผ่านไปเร็วครับเผลอแป๊บเดียวป้าแกก็ห่างบ้านนานจนชิน ซึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะครับเพราะว่าป้าแกกลับมาเยี่ยมญาติที่บ้านคุณทัพเองก็กลับมาเยี่ยมญาติที่บ้านเหมือนกัน โดยพอเขาได้ยินเรื่องราวของป้าแบบนั้นเขาก็หวนคิดถึงตัวเองคือตั้งแต่ตัวเขามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้กลับมาหาย่าบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือตอนที่แม่เขาโทรมาแจ้งข่าวว่าย่ากำลังจะจากไปนั่นแหละ โดยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งรออยู่ประมาณ20นาทีได้ ไม่นานนักมันก็มีรถกระบะคันหนึ่งแล่นมาจอดตรงหน้าพอรถจอดสนิทป้าหญิงแกก็ลุกขึ้นก่อนจะพยักหน้าให้คุณทัพเป็นเชิงว่าได้เวลาไปแล้ว ป้าแกแนะนำให้คุณทัพรู้จักคนที่ขับรถมารับ ลุงคนนั้นแกชื่อว่าลุงพลนะครับ ซึ่งลุงแกก็เป็นน้องชายแท้ๆของป้าหญิงเองลุงพลเนี่ยแกดูเป็นผู้ชายวัยกลางคนผิวคล้ำจากการทำงานกลางแดดแล้วก็ดูท่าทางขรึมๆนะไม่พูดไม่จาอะไรมากนัก ไอตอนที่คุณทัพยกมือไหว้ลุงแก ลุงแกก็พยักหน้ารับเป็นเชิงรับคำทักทาย ซึ่งไอ้รถกระบะที่ลุงพลขับมามันเป็นรถกระบะแคปนะครับคือเปิดประตูได้ฝั่งละข้าง ซึ่งป้าหญิงเขาจะนั่งเบาะหน้าส่วนตัวคุณทัพเองจะไปนั่งที่แคปด้านหลัง โดยในระหว่างเดินทางกลับบ้านคุณทัพก็เห็นป้าหญิงกับลุงพลคุยกันดูท่าทางเหมือนกับว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรนะครับเพราะว่าบทสนทนาของทั้งสองคนมันเต็มไปด้วยคำถามถึงญาติพี่น้องคนนั้นคนนี้ โดยหลังจากที่บทสนทนามันไหลไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่ามันก็เป็นการอัปเดตชีวิตของกันและกันแต่แล้วพอลุงพลแกขับรถไปได้สักพักหนึ่งจู่ๆลุงพลแกก็เงียบไปเลยจากที่กำลังพูดอยู่แกก็เงียบไปดื้อๆชนิดแบบที่ว่าเงียบสนิทเหมือนกับมีใครมากดปุ่มปิดวิทยุไปเฉยๆจากที่เมื่อกี้นะลุงกับป้าแกยังคุยกันอยู่ปกติ เสี้ยววินาทีเดียวลุงแกก็เงียบไปพูดยังไม่ทันจะจบประโยคเลยด้วยซ้ำ ซึ่งคุณทัพในตอนนั้นที่นั่งอยู่ที่แคปหลังกระบะก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแต่แล้วจังหวะนั้นเองลุงแกก็เริ่มเร่งเครื่องรถยนต์ทั้งๆที่อีกไม่ไกลด้านหน้าก็จะถึงโค้งหักศอกแล้ว คือมันควรจะชะลอรถมากกว่าเร่งความเร็วซะด้วยซ้ำ แล้วพอจังหวะที่ลุงแกเข้ารถพอดี ป้าหญิงแกก็พูดสวนขึ้นมาครับว่ามีมอเตอร์ไซค์เหมือนจะจอดเสียอยู่ข้างทางนะคนขับเป็นผู้หญิงด้วย คนจะลงไปช่วยดูดีไหม ซึ่งคุณทัพเองที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังพอได้ยินป้าแกพูดแบบนั้นตัวเขาก็พยายามชะเง้อมองตามแต่คุณทัพเองดันกลับมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าผู้หญิงคนที่ป้าหญิงแกบอกเลย แต่แล้วก็ยังไม่ทันที่ป้าหญิงแกจะพูดจบประโยคลุงพลที่ขับรถอยู่ก็เหมือนกับว่าลุงแกจะพูดอะไรบางอย่างคืออ้าปากแล้วก็มีเสียงออกมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้เป็นรูปประโยคอะไรมากนัก ก่อนที่ลุงแกจะหยุดไปดื้อๆเหมือนพูดแต่ก็พูดไม่จบคำ ก่อนที่ป้าหญิงแกจะหันไปทางลุงพลแล้วก็ถามย้ำน้องชายตัวเองอีกครั้งว่าเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ แต่แทนที่ลุงพลแกจะตอบกลับลุงแกดันกลับเงียบไป ไอตอนนี้เนี่ยแหละครับคุณทัพเขาสังเกตเห็นว่ามือของลุงแกที่จับอยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยลุงแกจับแน่นขึ้นเหมือนกับว่าแกจับแน่นจนเกร็งไปหมด ซึ่งหลังจากที่ป้าหญิงแกพูดจบ บรรยากาศในรถก็เงียบลงไปอีก ทั้งป้าหญิงทั้งลุงพลต่างหันหน้ามามองกันก่อนที่ลุงแกจะบอกพี่สาวตัวเองว่าหญิงอยู่เฉยๆเถอะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นาทีนั้นครับคุณทัพเขารู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆใจเขาก็ภาวนานะว่าขอให้ถึงบ้านไวๆแล้วกัน แต่แล้วจู่ๆมันก็มีเสียงดังโครมขึ้นมามันเป็นเสียงที่ดังขึ้นมาเหมือนอะไรหนักๆมาตกใส่กระบะหลังรถ ทันทีที่เสียงมันดังลุงแกก็เบรกรถทันที ก่อนที่ไอเสียงที่ว่านี้เนี่ยแหละมันจะเป็นเสียงที่ดึงดูดความสนใจของตัวคุณทัพเองตัวเขาหันหลังไปมองที่ท้ายรถและไอสิ่งที่ตัวเขาเห็นก็คือ ที่ท้ายกระบะของรถลุงพลตอนนี้มันมีผู้หญิงสองคนเกาะอยู่ที่ท้ายกระบะแล้วก็ทำท่ากำลังจะปีนขึ้นรถมา สภาพของผู้หญิงสองคนนั้นดูไม่ได้เลย แขนขาของแต่ละคนบิดเบี้ยวไปคนละทิศคนละทาง เหมือนกระดูกของพวกเธอหักแบบรุนแรง ไอตอนที่เห็นตอนนั้นคุณทัพเองก็ตกใจมากเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นไปแวบหนึ่งแต่จะร้องก็ร้องไม่ออกตัวแข็งทื่อหน้าชาแขนชาไปหมด ก่อนที่หลังจากนั้นเสียงกรี๊ดของป้าหญิงจะดังขึ้น คุณทัพในตอนนั้นเขารู้ได้ในทันทีนะครับว่าป้าแกต้องเห็นอะไรแบบที่ตัวเขาเห็นแน่นอนซึ่งส่วนลุงพลเองเขาก็คงตกใจไม่น้อยแหละแต่แกไม่พูดอะไร คือดูแกเป็นคนที่มีสติที่สุดแล้ว ลุงแกพยายามเหยียบคันเร่งให้รถพ้นจากจุดนั้นแล้วก็พยายามประคองรถให้อยู่ในเลน ซึ่งในตอนนั้นคุณทัพเองก็ไม่กล้าหันไปมองอะไรอีกแล้วครับสมองมันตื้อไปหมดแต่ที่หนักที่สุดเลยก็น่าจะคือป้าหญิงนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยป้าแกเอนเบาะลงแทบจะสุดแล้วก็นอนตะแคงข้างก่อนจะซุกหน้ากับเบาะมิดเลย คุณทัพเห็นไหล่แกกระตุกเป็นจังหวะด้วยนะครับเหมือนกับว่าป้าแกกำลังร้องไห้อยู่ ซึ่งลุงพลเองก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นแกเร่งเครื่องแล้วก็ขับรถไปอย่างเงียบๆอยู่พักใหญ่ ก่อนที่แกจะเหลือบมองป้าหญิงที่ยังนอนซุกหน้าอยู่ที่เบาะแล้วก็เห็นไหล่แกกระตุกไปมา ซึ่งลุงแกก็คงรู้แหละครับว่าพี่สาวตัวเองน่าจะนอนร้องไห้อยู่ ก่อนที่หลังจากนั้นลุงพลเขาจะมองกระจกมองหลัง แล้วก็ส่งสายตามาหาคุณทัพพร้อมกับถามคุณทัพขึ้นมาว่าจะลงที่ไหน ในตอนนั้นครับตัวคุณทัพเองเขาบอกได้เลยว่าตัวเขากลัวภาพที่เห็นจนลืมไปเลยว่าตัวเขาจะต้องลงตรงไหนสมองมันงงไปหมด แค่คิดภาพว่าอาจจะต้องเดินไปโบกรถตอนนี้แค่นี้ขนแขนก็ลุกวาบขึ้นมาแบบไม่ต้องบิ้วอะไรเลย ท้ายที่สุดตัวเขาเองก็ยกมือไหว้ลุงแกไปแบบไวมากนะครับแล้วก็พูดตรงๆว่าขอติดรถไปก่อนได้ไหมครับผมกลัวมากแล้วก็ไม่อยากจะลงตอนนี้ ซึ่งลุงแกก็มองหน้าคุณทัพอยู่พักหนึ่งก่อนที่แกจะพยักหน้ารับรู้และก็ไม่ได้ถามอะไรต่อพร้อมกับขับรถไปด้านหน้าเรื่อยๆสุดท้ายแล้วรถของลุงแกก็มาจอดที่บ้านนะครับก่อนที่คุณทัพเขาจะมองนาฬิกาในโทรศัพท์ว่าเวลาตอนนั้นมัน 3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มแล้ว คือบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการมาบ้านคนแปลกหน้าที่เจอครั้งแรกในชีวิต ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นสถานการณ์อื่นๆนะตัวคุณทัพเองเขาคงจะรู้สึกแปลกๆ หรือไม่ก็เกรงใจแต่พอเจอเรื่องเมื่อกี้ไปตัวเขาดันกลับรู้สึกว่าบ้านของลุงพลเนี่ยแหละเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้แล้ว พอลงจากรถ พอเขาตั้งสติได้บ้างเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรหาแม่ที่บ้านทันทีพร้อมกับบอกแม่ไปว่าตัวเขาจะถึงบ้านในช่วงเช้านะคือโกหกไปครับว่าวันนี้ต้องแวะมาทำธุระก่อนแล้วก็จะค้างที่นี่ ส่วนหนึ่งเลยก็คือคุณทัพเขาไม่อยากให้ที่บ้านเป็นห่วง ส่วนอีกใจหนึ่งก็คือเขาไม่กล้ากลับบ้านครับถึงแม้บ้านของตัวเขาเองกับบ้านลุงพลจะอยู่ในหมู่เดียวกันแต่ด้วยความที่มันเป็นสมัยก่อนใช่ไหมคุณผู้ฟัง คุณทัพเขาบอกว่าสภาพแวดล้อมของบ้านเขาในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีทางสว่างตลอดทาง ถนนหนทางก็ไม่ได้ลาดยางเป็นดินแดงซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีแต่สวนยางสวนปาล์มสวนอะไรพวกนี้ครับ คือบ้านคนแทบจะนับหลังได้เลย ถ้าเกิดว่าจับจุดจากบ้านลุงพลไปถึงบ้านตัวเขาเองอะนะ เพราะแบบนี้เนี่ยแหละเขาก็เลยหงายการ์ดคนบ้านเดียวกัน ขอนอนบ้านลุงพลกับป้าหญิงซะเลย ซึ่งลุงกับป้าแกก็ยินดีนะครับ ลุงกับป้าแกไม่ได้แย้งอะไรเลยสักคำ แถมลุงแกยังพูดสนับสนุนแบบใจดีอีก ว่าเดี๋ยวฟ้าสว่างก่อนค่อยกลับนะดีแล้ว เดี๋ยวอยู่กินข้าวเช้าด้วยกันก่อน เดี๋ยวมีอะไรจะได้ช่วยกันได้ ลุงแกพูดแค่นี้จริงๆนะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับป้าหญิงเลย คือป้าหญิงแกตั้งแต่อยู่บนรถแล้วก็กลับมาที่บ้านเนี่ย ป้าแกก็พูดอะไรไม่ออกเลย น้ำตาอาบหน้าพอถึงบ้านปุ๊บก็วิ่งตรงไปที่ห้องพระไปสวดมนต์ทันที ในคืนวันนั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ทุกอย่างดูปกติไม่มีเสียงแปลกๆให้ได้เห็นได้ยิน แต่ถึงอย่างนั้นคุณทัพเองก็นอนไม่หลับอยู่ดีครับ ใจยังคงพะว้าพะวงกับภาพที่เจอ ภาพของผู้หญิงสองคนนั้นมันติดตาจนตัวเขาเองต้องนอนลืมตาอยู่แบบนั้น ไม่กล้าหลับตาเลยด้วยซ้ำ เขากลัวครับว่าถ้าหลับตาไปแล้วลืมตาตื่นขึ้นมาจะเห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ที่ปลายเท้าหรือเปล่า หรือไม่ก็มีคนมานั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่า เขาฟังเสียงรอบตัวแล้วก็นอนระแวงอยู่แบบนั้นตลอดคืน กว่าจะเผลอหลับไปก็เกือบเช้าแล้ว คือตอนก่อนหลับเนี่ยได้ยินเสียงไก่ขันแล้วนะ ถ้าไก่ขันก็น่าอย่างต่ำๆนะคุณผู้ฟังตีสี่ตีห้าแล้ว พอเช้ามาปุ๊บป้าหญิงเองแกก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะ ที่น่าขำเลยก็คือป้าแกก็นอนไม่หลับเหมือนกัน นั่งสวดมนต์นั่งสับประงกอยู่ในห้องพระยันเช้า เปิดประตูห้องพระออกมาก็เจอคุณทัพเนี่ยแหละอยู่ในสภาพที่นอนไม่หลับเหมือนกัน ส่วนลุงพลแกก็ตรงกันข้ามนะครับ แกหลับปกติแล้วก็ตื่นเช้ามาจัดแจงทำกับข้าวมื้อเล็กๆเอาไว้รับทั้งสองคน ก่อนที่ทั้ง3คนเขาจะได้นั่งคุยแบบจริงจังว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลุงพลแกเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ป้าหญิงจะกลับบ้านมาประมาณ2สัปดาห์ได้มั้ง ถนนเส้นนั้นเนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงโค้งหักศอก ตรงจุดนั้นมันมีวัยรุ่นผู้หญิง2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว แล้วก็เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนต้นไม้ แน่นอนครับเธอเสียชีวิตกันทั้งสองคน แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที โดยที่หลังจากนั้นชาวบ้านละแวกนั้นก็เริ่มเล่าต่อๆกันมาว่าเจอเรื่องราวแปลกๆ แม้ข่าวว่าคนเจอผีกันเยอะมากนะ แต่ลุงพลแกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะว่าเส้นทางนั้นมันไม่ได้เป็นถนนเส้นที่ลุงแกเองใช้เป็นประจำครับ แกจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ค่อยๆลืมมันไป มันมีชาวบ้านคนหนึ่งเล่าต่อๆกันมาว่าตอนนั้นแกขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนหัวค่ำ พอผ่านโค้งหักศอกที่เกิดเหตุ ตัวเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าน้ำหนักของรถมันมีบางอย่างลงมาทับที่เบาะหลังคล้ายกับว่ามีคนมานั่งซ้อนท้ายนั่นแหละ แกเหลือบไปมองกระจกมองข้างแต่ก็ไม่เห็นอะไรตอนแรกชาวบ้านคนนั้นเขาก็คิดว่าเขาน่าจะคิดไปเองแต่ยิ่งเขาขับรถไปเรื่อยๆเขาก็ยิ่งรู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆพอเริ่มเอะใจว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วมั้งเราเพิ่งขี่รถผ่านโค้งเกิดอุบัติเหตุนั้นมาชาวบ้านคนนั้นแกก็เร่งเครื่องยนต์เพื่อรีบออกจากจุดนั้นโดยเร็วที่สุดแต่จังหวะที่เร่งความเร็ว จู่ๆมันดันมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงของเธอคนนั้นพูดขึ้นมาเบาๆแต่ว่าฟังชัดเจนทุกถ้อยคำ ชาวบ้านคนนั้นแกได้ยินว่าผู้หญิงคนนั้นเธอพูดว่าขับช้าๆหน่อยลุงขาหนูเจ็บ เสียงนั้นเนี่ยทำให้ชาวบ้านคนนั้นเขาเย็นวาบไปทั้งตัวความกลัวพุ่งขึ้นมาทันที ก่อนที่แกจะรีบมองกระจกมองข้างอีกครั้ง และคราวนี้ก็เห็นเต็มตาแกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายเบาะรถมอเตอร์ไซค์แกอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้แกช็อกยิ่งกว่าก็คือผู้หญิงที่เบาะหลังเขายกขาข้างซ้ายขึ้นมาให้ลุงแกดูและสิ่งที่ลุงชาวบ้านคนนั้นเห็นก็คือตั้งแต่หัวเข่าของผู้หญิงคนนั้นลงไปมันหักงอผิดรูปอย่างน่ากลัวเหมือนกับว่าท่อนขาของเธอบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนคนที่เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงมา เท่านั้นแหละครับลุงแกก็ตกใจสุดขีดแกเผลอเบี่ยงรถกระทันหันจนเสียหลักล้มลงไปข้างทาง ดีหน่อยครับที่ตรงนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงมากนักไม่ได้มีโขดหินไม่ได้มีตอม่ออะไรลุงแกก็เลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก ซึ่งนอกจากลุงแกเนี่ยมันก็มีคนหนึ่งนะเป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่อยู่หน้าหมู่บ้านเขาเล่าให้ลุงพลฟังว่าวันนั้นเขาขับรถกลับบ้านในช่วงดึกพอขับเข้ามาใกล้ถึงโค้งจุดเกิดเหตุตัวเขาก็เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าขับช้าๆเหมือนคนกำลังลังเลว่าจะไปต่อหรือว่าจะจอด ในตอนแรกชาวบ้านคนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอขับเข้าไปใกล้ๆถึงได้เห็นว่าสภาพของมอเตอร์ไซคันนั้นมันเละมากตัวรถยับยุยี่ไปหมดเลยผิดเบี้ยวจนแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ เหมือนกับมอเตอร์ไซคันนั้นเพิ่งจะผ่านอุบัติเหตุหนักๆมา แต่ที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือไอ้มอเตอร์ไซคันที่ว่าเนี่ยมันยังคงเคลื่อนไปด้านหน้าโดยมีผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีซีดๆขี่รถไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ เหมือนกับเธอไม่ได้รีบร้อนอะไรแต่จากสภาพรถคือมันดูยังไงก็รถไม่น่าจะสตาร์ทติดแล้วล่ะ ล้อก็เบี้ยวโครงรถก็บุบ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นครับชาวบ้านคนนั้นเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วเขาคิดว่าตัวเองอาจจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นตัวเขาก็เลยรีบหักพวงมาลัยเปลี่ยนเลนขับแซงไปให้เร็วที่สุดและจังหวะที่ขับผ่านมอเตอร์ไซคันที่ว่านี้ชาวบ้านคนนั้นก็หันไปมองกระจกหลังเพื่อดูอีกทีนึงก่อนที่จะเห็นว่ามอเตอร์ไซคันที่ว่านี้มันหายไปแล้วทั้งๆที่เมื่อกี้ยังอยู่ข้างทางอยู่เลย แล้วไอ้บนถนนเส้นนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีทางแยกซ้ายขวาที่มอเตอร์ไซคันนั้นจะขับเลี่ยงได้เลยด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าจู่ๆมอเตอร์ไซค์มันก็หายไปเองกับความมืด ทั้งสองเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของชาวบ้านคนอื่นๆนะครับซึ่งถ้าตัดกลับมาที่เรื่องที่ทั้ง3คนเขาเจอกันเมื่อคืนคือหลังจากที่ป้าหญิงแกโทรศัพท์ขอให้ลุงพลออกไปรับ เพราะเนื่องจากรถสองแถวเข้าหมู่บ้านเกิดเสียกระทันหันลุงพลแกก็ขับรถมาตามทางปกตินั่นแหละพอมาถึงใกล้ๆทางโค้งจุดเกิดเหตุตัวลุงแกก็เพิ่งจะนึกถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้แต่ก็พยายามไม่พูดอะไรนะ ซึ่งไอ้ขากลับเนี่ยสิป้าหญิงแกไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ป้าแกก็ดันพูดขึ้นมาทักขึ้นมาซะก่อนว่ามันมีมอเตอร์ไซค์จอดเสียอยู่ข้างทางแล้วก็ขอให้ลุงพลไปช่วย ซึ่งลุงพลแกก็เอะใจแล้วก็เหลือบไปมองตามที่ป้าหญิงแกบอกเปียบแล้วก็เห็นผู้หญิงสองคนยืนอยู่ริมถนน ทั้งสองคนเนี่ยใส่เสื้อผ้าตามปกติแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ปกติแล้ว แขนขาของเธอบิดผิดรูปตอนแรกลุงแกเองก็คิดว่าน่าจะเป็นคนประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่าต้องการความช่วยเหลือแต่พอมองดีๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนจริงๆถ้าบาดเจ็บหนักขนาดนั้นน่ะนะมันไม่น่าจะยืนทรงตัวอยู่แบบนั้นได้แน่ๆครับซึ่งลุงพลที่เห็นแบบนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าทั้ง3คนกำลังเจอกับอะไรอยู่ลุงแกก็เลยพยายามเร่งเครื่องยนต์แล้วก็ขับรถออกไปจากจุดนั้น ก่อนจะบอกป้าหญิงว่าให้อยู่เฉยๆเถอะเดี๋ยวถึงบ้านจะเล่าให้ฟังเป็นคำเดียวกันกับที่คุณทัพได้ยินบนรถนั่นแหละครับ โดยที่ป้าหญิงแกก็บอกนะว่าตอนที่ป้าร้องกรี๊ดด้วยความตกใจมันเป็นเพราะว่าป้าเห็นภาพของผู้หญิงสองคนนั้นปีนขึ้นมาที่กระบะหลังรถเหมือนคุณทัพเป๊ะเลย ซึ่งมันก็โชคดีหน่อยนะครับเพราะว่าพอขับรถออกมาจากจุดนั้นลุงพลแกก็พยายามมองกระจกหลังแล้วก็มองกลับไปที่กระบะหลังรถแล้วลุงแกก็พบว่าภาพของผู้หญิงสองคนนั้นค่อยๆจางหายไป เหมือนกับว่าพอขับรถพ้นจุดเกิดเหตุมาได้ระยะหนึ่งวิญญาณของทั้งสองคนก็วนกลับไปที่จุดเกิดเหตุตรงทางโค้งตรงนั้นนั่นแหละ โดยหลังจากที่คุณทัพได้ฟังเรื่องราวของลุงพลและป้าหญิงตัวเขาเองก็คิดทบทวนกับสิ่งที่ตัวเองเจอเมื่อคืนนะครับแล้วก็นึกย้อนกลับไปถึงใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น คือมันเป็นใบหน้าที่มันดูไม่ได้เลยครับคุณผู้ฟังภาพมันติดตาจนเขาลืมไม่ลงมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่คุณทัพเองในตอนนั้นเขาจะขนลุกขึ้นมาอีกรอบถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นกลางวันนะมันก็ยังดูน่ากลัวไม่ได้ส่างจากเมื่อคืนเลย ทั้ง3คนเขาคุยกันต่อในวงอาหารเช้าก่อนที่จะทานข้าวเสร็จและคุณทัพก็ตัดสินใจขอตัวกลับบ้านก็ยกมือไหว้ลุงพลกับป้าหญิงขอบคุณทั้งสองคนครับที่ช่วยให้ที่พักพิงสำหรับคนแปลกหน้าอย่างเขาที่เพิ่งจะเจอครั้งแรกด้วยแถมยังให้ติดรถมาอีกต่างหาก โดยที่ทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวการเจอผีครั้งแรกของคุณทัพและเขาก็หวังว่าต่อจากนี้ไปเขาคงจะไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรแบบนี้อีก เรื่องราวนี้ของคุณทัพครับคุณผู้ฟัง ผมมารู้ภายหลังนะว่าผู้หญิงที่เกิดเหตุ2คนนั้นที่โค้งตรงจุดนั้นเธอไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะครับ ตรงจุดนี้ผมไม่ขอขยี้ดีเทลอะไรเยอะแยะแล้วกันนะครับเพราะว่าความเชื่อของเราไม่เหมือนกันความเชื่อไม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับแต่สิ่งที่เราควรมีก็คือการเคารพซึ่งกันและกันเขาเชื่ออย่างเราเชื่ออย่างท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดเชื่อไม่เหมือนกันอย่างน้อยเลยสิ่งที่มีให้กันก็คือน้ำใจไมตรีครับเหมือนกับป้าหญิงและลุงพลเนี่ยแหละ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณทัพตัวคุณเองคิดว่าทำไมดวงวิญญาณของผู้หญิงสองคนนั้นที่โค้งหักศอกทำไมถึงไม่ไปผุดไปเกิดทำไมถึงต้องมาตามคอยหลอกหลอนชาวบ้านที่ผ่านถนนเส้นนั้นกันคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ